Gold spot แกว่งตัวกรอบ 2,000 ถึง 2,050 ดอลลาร์ รอดูตัวเลข GDP ไตรมาส 4 สหรัฐและดัชนี PCE ในสัปดาห์นี้ ส่วนทองไทยรอแรงหนุนทำจุดสูงสุดตลอดกาลใหม่ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้จันทร์ 26 กุมภาพันธ์เข้าสู่สัปดาห์สุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็เข้าสู่ช่วงดูร้อนที่ร้อนระอุเลยทีเดียวนะครับเช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันยังเท่ากับราคาปิดเมื่อวันเสาร์ราคาขายออกทองคำแท่ง 96.5 อยู่ที่ 34,550 บาทขึ้นมาแตะจุดสูงสุดตลอดกาลอีกรอบนึงนะครับส่วนราคารับซื้ออยู่ที่ 34,450 บาทราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ 35,050 บาทราคารับซื้ออยู่ที่ 33,837 บาท 12 สตางค์คำนวณจากเงินบาทที่ 35.97 บาทต่อดอลลาร์ต้องมาดูครับว่าทองคำไทยมีโอกาสทะลุ 34,550 บาทหรือไม่นะครับปีนี้ขึ้นมาทดสอบแนวนี้แล้วประมาณ 3-4 รอบแต่ยังผ่านไปไม่ได้นะครับส่วนราคา gold spot ในสัปดาห์ที่ผ่านมาปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 20 ดอลลาร์เศษนะครับภาพรวมปิดตลาดในแดนบวกเกือบทั้งสัปดาห์เลยโดยเฉพาะในคืนวันศุกร์ปิดตลาดเพิ่มขึ้นถึง 12 ดอลลาร์มาปิดตลาดที่ 2,035 ดอลลาร์นะครับ โดยเล่งหงคอมมูนิตี้มองว่าราคา gold spot สัปดาห์ที่ผ่านมาเหมือนจะหลุดกลับลงไปที่แนว 2,000 ดอลลาร์แต่ราคาก็ขยับขึ้นมาอย่างรวดเร็วในคืนวันศุกร์นะครับทำให้ปิดตลาดบวกกลับขึ้นมาเล่นในส่วนบนอีกครั้งหนึ่งสัปดาห์นี้รอติดตามผลตัวเลขเศรษฐกิจจากฝั่งสหรัฐและก็ฝั่งยุโรปนะครับโดยโซนแนวรับสำคัญของราคา gold spot อยู่ที่ 2,015 ถึง 2,010 ดอลลาร์แนวรับถัดไปอยู่ที่ 2,000 ถึง 1,995 ดอลลาร์หากราคามีการย่อตัวให้พิจารณาเข้าซื้อในโซนดังกล่าวนะครับส่วนแนวต้านราคา gold spot ระยะสั้นอยู่ที่ 2,040 ถึง 2,045 แล้วก็ 2,055 ถึง 2,065 ดอลลาร์หากราคาปรับตัวขึ้นต่อมีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้าน trend line ที่สูงขึ้นนะครับหากทะลุผ่านโซนนี้ไปได้ก็มีโอกาสไปต่อพอสมควรเลยด้านฮัวเซ็งเฮงมองว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาราคา gold spot เคลื่อนไหว sideway up นะครับสามารถปรับขึ้นทะลุเหนือเส้น SMA 50 มาได้แล้วก็เส้น MACD ตัดขึ้นเหนือเส้น Signal Line ขึ้นมาได้เกิดเป็น Bullish MACD นะครับซึ่งส่งสัญญาณการปรับตัวขึ้นของราคา gold spot ในระยะสั้นอย่างไรก็ตามถ้าพิจารณาการเคลื่อนไหวของราคา gold spot ในที่ผ่านมายังคงเคลื่อนไหวภายในกรอบเส้นแนวรับแล้วก็แนวต้านที่มีลักษณะเป็น downtrend นะครับจึงให้จับตาบริเวณแนวต้าน 2,050 ดอลลาร์ในสัปดาห์นี้หาก gold spot ไม่สามารถเบรกทะลุขึ้นมาได้จะส่งผลให้ราคาปรับตัวลดลงแต่อาจจะไม่มากนะครับโดยสัปดาห์นี้ gold spot มีแนวรับที่ 2,024 แล้วก็ 2,006 ดอลลาร์ขณะที่แนวต้านอยู่ที่ 2,050 แล้วก็ 2,065 ดอลลาร์ส่วนราคาทองคำแท่งในประเทศมีแนวรับที่ 34,300 บาท แล้วก็ 34,200 บาท ขณะที่แนวต้านอยู่ที่ 34,650 แล้วก็ 34,700 บาท ปิดท้ายที่ ARR Gold Trading มองว่าราคา gold spot ขึ้นมาทดสอบกรอบแนวต้านด้านบนและถูกเทขายทำกำไรทันที หากราคาไม่สามารถยืนเหนือแนวรับระดับ 2,030 ดอลลาร์ได้ก่อนเที่ยงวันนี้ จะมีโอกาสลงมาทดสอบกรอบด้านล่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ นักลงทุนควรแบ่งเงินหลายส่วนออกมารอซื้อตามแนวรับเท่านั้นนะครับ แล้วก็ขายเมื่อทำงานอีกตัวใกล้แนวต้านแถว 2,040 2,050 แล้วก็ 2,060 ดอลลาร์ ส่วนแนวรับอยู่ที่ 2,025 2,015 แล้วก็ 2,000 ดอลลาร์ ตัดขาดทุนเมื่อราคาต่ำกว่า 2,000 ดอลลาร์นะครับ สัปดาห์นี้มีตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐต้องติดตามเยอะมากเลยนะครับ ต้องมาดูกันว่าอะไรเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เริ่มจาก ดัชนีราคาการใช้จ่ายด้านการบริโภคส่วนบุคคลหรือว่า PCE พื้นฐานเดือนมกราคมนะครับ ในคืนวันศุกร์นะครับ ส่วนวันพุธก็จะมีผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า GDP ไตรมาส 4 ประมาณการครั้งที่ 2 นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีดัชนีความเชื่อมั่นบริโภคเดือนกุมภาพันธ์โดย Conference Board จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์มีประจำทุกวันพฤหัสอยู่แล้วนะครับ ดัชนี PMI ภาคการผลิตเดือนมกราคมโดย ISM นะครับ แล้วก็ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนกุมภาพันธ์ของมิชิแกนนะครับ โอ้ตัวเลขค่อนข้างจะเยอะนะครับ ฝั่งสหรัฐถือว่าสำคัญหลายตัวนะครับ โดยเฉพาะ GDP กับ PCE โฟกัส 2 ตัวนี้กันเลยนะครับ และนี่คือข้อมูลที่ GoldAround สรุปมาฝากกันในช่วงแรกของวันนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายผมพูดคุยกับทาง คุณพิพัฒน์จากทาง SCT Gold นะครับ มาดูมุมมองของ SCT Gold ในสัปดาห์นี้กัน ข่าวแรงๆเยอะแยะมากมายอย่างนี้เราจะวางแผนกันอย่างไรดีนะครับ ก่อนจากการต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทย ที่สนับสนุนการทำงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก YLG Bullion International จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสสิริส จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ บูลเลี่ยน จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที.ดี.ซี. โกลด์ จำกัด และก็บริษัทเล่งหง คอมมูนิตี้ จำกัด ไปเลือกใช้บริการกันได้นะครับ มีผลิตภัณฑ์ทองคำให้เลือกหลากหลายเลยครับ ทองคำแท่ง ทองรูปพรรณทองเพื่อการออม ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับ แล้วก็ก่อนจากการฝากรบกวนอีกครั้งนึงนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงาน GoldAround ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ